นี่น้ำอะไรเนี่ย
อยู่นิ่งๆสิกินน้ำลายยายไปนะ นี่นะคือการสืบเชื้อสายปอบผีฟ้า
นี่มันเชื้อผีปอบเหรอ
มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่จะสืบทอดต่อบรรพบุรุษเข้าใจไหม หมู่บ้านตลาดฟาร์มม้า นี่คือเรื่องราวของน้องจันเจ้า เด็กผู้หญิงที่คุณพ่อนั้นเป็นปอบชาวบ้านที่นี่ต่างก็รังเกียจเธอ เพียงเพราะว่าเธอเป็นลูกสาวของผีปอบ
เมื่อเมื่อคืนฉันฝันไม่ดีเลยอะอะไรเนี่ย ฉันฝันว่าฉันกินน้ำลายยายใครก็ไม่รู้อะลองไปทีนึกว่าเป็นความจริงนะอย่างน้อยนะ ฉันน่ะก็ไม่ได้เป็นปอบแบบพ่อหรอกแค่นี้ชาวบ้านก็รังเกียจฉันจะแย่อยู่แล้วคิดถึงพ่อจังเลย
คุณครูครับคุณครูคุณครูยังมีพวกผมอยู่นะครับ
ฮะฉันลืมเลยว่าฉันเปิดโรงเรียนสอนลูกหมาไว้นี่นะ มีแต่พวกแกนี่แหละที่รักฉันจริงนะ เออเออขอโทษนะคะ ฉันมารับลูกของฉันค่ะ ฉันได้ยินว่าคุณเป็นลูกสาวผีปอบ เพราะฉะนั้นฉันกลัวคุณกินลูกหมาของฉัน ฉันขอกลับแล้วนะ
ถึงแม้ว่าเธอนั้นไม่ใช่ปอบ แต่ชาวบ้านเองก็ไม่ไว้วางใจ แล้วยิ่งเป็นคนแก่คนเฒ่าก็มักจะนินทาว่ากล่าวเธอต่างๆ นานา
ตาพวงน่ะเป็นปอบแล้วมันก็เป็นลูกของตาพวงใช่ไหมที่กินศพหมาน่ะวันนั้นหรือฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอน่ะจะไม่เป็นปอบเหมือนพ่อ
เฮ้ยแบบนี้นะ แล้วไปปาไข่ใส่มันดีกว่าไล่มันออกไปจากหมู่บ้านเราเลย
ลูกผีปอบยังไงก็เป็นลูกผีปอบอยู่วันยังค่ำ
พวกยายเมื่อไหร่จะหยุดว่าให้ฉันสักทีเนี่ย ฉันน่ะก็ทำมาหากินบริสุทธิ์นะ แต่ไม่ว่ายังไงชาวบ้านก็ปาไข่ไล่เธออยู่ดี
ไปเลยนะไปออกไปจากหมู่บ้านนี้ซะ
เฮ้ยหยุดเลยนะ ผมกำนันแม็กซ์ครับเอ้ยพวกยายไม่ได้มีสิทธิ์มาไล่คนออกจากหมู่บ้านโดยตามใจชอบนะ
โอ้ยก็เป็นเพราะกำนันไม่ใช่เหรอที่ปล่อยให้สองพ่อลูกที่เป็นปอบนี้เข้ามาในหมู่บ้านน่ะไปเถอะโชน่าเบื่อ
ฉันไม่ได้เป็นปอบนะกำนันแม็กซ์แล้วตอนนี้น่ะไม่มีใครคบฉันเลย ทุกคนต่างกลัวคุณใช่ไหมแต่ผมไม่กลัวคุณนะเออเอาแบบนี้แล้วกันคุณไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปเล่นที่สวนของผมก็ได้
อย่างน้อยกำนันแม็กซ์ก็ใจดีให้เรามาเล่นที่นี่เนาะ
แต่แล้วในสายตาของชาวบ้านนั้นก็รู้สึกว่าจันเจ้าลูกสาวผีปอบดูสนิทสนมและอยากเข้าใกล้กำนันแม็กเกินไปพวกเขาสนิทกันเกินไปหรือเปล่านะและในหมู่บ้านตอนนี้ผู้คนก็เริ่มป่วยอีกครั้งเอ๊ะทำไมป่วยอีกแล้วอ่ะแม่ของเธอไปซื้อยาอยู่นะหรือว่าเธอจะเป็นผีปอบจริงๆนะนี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่หรออาการป่วยของพวกเธอดีขึ้นหรือยังล่ะแปลกจังเลยนะช่วงนี้หมู่บ้านเราเนี่ยเด็กป่วยเยอะเลยอ้าวจันเจ้ามาเล่นที่นี่เองเหรอช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอะ
ช่วงนี้ฉันก็โดนชาวบ้านปาไข่ใส่ทุกวันนะสิฉันรู้สึกว่า
คงจะอยู่หมู่บ้านนี้ได้อีกไม่นานแล้วแหละทุกคนดูเกลียดฉันน่ะไม่เป็นไรนะใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวชาวบ้านเนี่ยเขาก็ใจอ่อนกันฉันเชื่อว่าเธอไม่ได้เชื้อปอบเหมือนพ่อเธอหรอกนะและคืนนี้ก็มาถึงดูเหมือนว่าทุกคนจะเก็บตลาดกลับบ้านกันหมดแล้วเหลือน้องหมาตัวเดียวเมื่อไหร่ผู้ปกครองจะมารับเนี่ยเจ้าโบเบ้เป็นลูกของผู้ใหญ่บ้านอาใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับโบเองเบ้า
โอ้ยโรงเรียนฉันก็ยังไม่มารับเลยผู้ปกครองอยู่ไหนเนี่ยเอ้าไปไหนหนูน้อยวายไปดีกว่ายายคนนี้นี่เออเออเดี๋ยวก่อนสิจ๊ะคุณครูน้ำตาลว่าฉันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นป่ะก็ฉันไปได้ยินมาว่าคุณเป็นลูกสาวผีปอบไม่ใช่หรอคุณอยากกินฉันนะโอ้ยเสียใจจังทำไมพูดแบบนี้เนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ เจ็บท้องอ่ะเอ๊ะเด็กคนนี้มีอาการแบบว่าเจ็บท้องมาหลายวันแล้วนะรักษายังไงก็ไม่หายเมื่อไหร่ผู้ปกครองจะมารับสักทีฉันขออุ้มลองดูก่อนนะฉันรู้สึกว่าฉันสามารถรักษาเด็กนี้ได้เอ๊ะจริงๆด้วยแฮะเมื่อกี้อาการเจ็บท้องของเด็กหายไปเลยอะคุณทำได้ยังไงเอ๊ะจริงเหรอลูกสาวของฉันเนี่ยก็มีอาการเจ็บป่วยมานานแล้วคุณช่วยรักษาหน่อยได้ไหมคุณจันเจ้าดูเหมือนว่าน้ำลายที่จันเจ้าได้กินไปนั้นอาจจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเมื่อเธอได้อุ้มเด็กแล้วล่ะก็เด็กๆก็จะหายป่วยทันทีเอ๊ะรู้สึกดีแล้วใช่ไหมหนูน้อยตื่นได้แล้วนะแม่จ๋าลูกสาวของฉันอาการสดชื่นขึ้นเลยอ่ะมานี่มาลูกมาขอบคุณคุณจันเจ้ามากเลยนะคะแบบนี้เนี่ยฉันต้องบอกคนอื่นมารักษากับคุณแล้วแหละขอบคุณมากเลยนะคะคุณก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่นะขอบคุณมากเลยคุณจันเจ้า
เอ๊ะสาวๆยังไม่กลับบ้านกันอีกเหรอผมเป็นตำรวจม้าเองครับ
เอ้า
นี่เธอไม่ได้ออกไปจากหมู่บ้านเหมือนพ่อหรอกเหรอ
โอ้ยไม่ได้ออกไปค่ะฉันไม่ได้เป็นปอบนี่นะฉันกำลังจะกลับบ้านไปกันเถอะค่ะงั้นฉันกลับก่อนนะคะคุณจันเจ้ากลับดีกว่าไม่อยากฟัง
นี่เดี๋ยวก่อนสิเธอน่ะเมื่อกี้เธอรักษาคนได้งั้นเหรอทำได้ไงอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดขึ้นเองกลับแล้วนะแต่คืนนี้นั้นดูเหมือนว่าเธอจะหิวมากๆกว่าจะถึงบ้านเธอเองก็คิดว่าคงหิวตายก่อนและบังเอิญเธอก็ได้พบกับอาหารที่ชาวบ้านนั้นเอามาเซ่นไหว้ซึ่งมันเป็นอาหารที่เอาไว้เซ่นไหว้ผีแต่เธอกลับทำผิดผีโดยการกินอาหารพวกนั้นซะด้วยความหิวโหยของเธอนั้นเธอกินจนเกือบหมดทำให้เธอต้องได้รับกรรมบางอย่างและนอกจากที่เธอนั้นมีเชื้อสายปอบอยู่แล้วเธอเองก็คงไม่รู้ตัวว่าคืนนี้น่ะเธอจะได้รับวิชาถ่ายทอดการเป็นปอบผีฟ้าจากยายทวดของเธอเสียงเพลงน่ากลัวจังเลยเพลงมาแต่ไหนเนี่ยและแล้วภาพที่ปรากฏต่อหน้าเธอก็คือยายทวดของเธอที่ตายไปแล้วได้ทำการฟ้อนลำอย่างสง่าผ่าเผยเพื่อเป็นการถ่ายทอดวิชาให้กับจันเจ้าหลานสาวที่จะสืบทอดการเป็นปอบผีฟ้าเพื่อรักษาคนนั่นเอง
ยายน้ำอะไรเนี่ย
น้ำลายของยายทวดเองนะต่อไปนี้เธอคือปอบผีฟ้าไม่หนูไม่รับฮะถ้าเธอไม่รับขันห้านี้แล้วล่ะก็เธอจะตายนะปอบผีฟ้าน่ะไม่ได้ทำลายคนและก็ไม่ได้กินใครจำไว้ด้วยว่ามันไว้ใช้รักษาผู้คน
ฉันนึกว่าฉันฝันไปนี่มันเรื่องจริงงั้นเหรอช่วยด้วย
อะไรพูดอะไรโบ้ไป
รุ่งเช้ามาถึงจันเจ้าเองก็คิดว่าแค่นอนฝันไป
น้ำลายอะไร
น้ำลายยายคนไหนก็ไม่รู้ไม่ไม่ฉันไม่ใช่ปอบฉันก็แค่คิดไปเองนะปอบผีฟ้างั้นเหรอแต่ดูเหมือนว่าการเป็นปอบผีฟ้านั้นจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เธอคิดเพราะว่าตอนนี้น่ะชาวบ้านก็เริ่มเห็นใจเธอแล้วก็เข้าหาเธอมากขึ้น
เออ
จันเจ้าฉันน่ะเอาปลามาให้เธอนะวันนั้นฉันได้น้ำผึ้งจากเธอแล้วแบบว่าครีมนี้มันใช้ดีมากๆเอาปลาไปเถอะนะเนี่ยหน้าฉันเนียนขึ้นมากเยอะเลยขอบคุณนะจันเจ้านั้นดีใจมากที่เริ่มเห็นชาวบ้านนั้นใจดีแล้วก็เข้าหาเธอแต่ดูเหมือนว่าคุณยายทั้งสองท่านนี้กำลังคิดจะจับผิดเธอด้วยความหัวโบราณแล้วล่ะก็พวกเขาก็นินทาว่าร้ายต่างๆนานา
เอ๊ะ
ยายนั่นเริ่มเข้าหาผู้คนในหมู่บ้านเราแล้วนะ
เอ้ยมันที่จะให้คนไว้ใจมันแล้วก็ค่อยๆกินทีหลังละสิ
ดูคนสิยังป่วยอยู่เลยอ่ะเอ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อ
ว่าแต่ว่าหลานแกจะมาวันนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้นั่นน่ะสิยังไม่เห็นมาเลยนะฉันรอนานแล้วเนี่ยไม่ค่อยอยากให้มาเท่าไหร่หรอกกลัวหลานฉันโดนปอบกินน่ะนี่จันเจ้าฉันได้ยินว่าน้ำหอมที่พ่อเธอทำน่ะคือน้ำผึ้งปะฉันน่ะเอาอันนี้มาแลกฉันขอลองใช้หน่อยสินะนะนะเฮ้ยไหนขอฉีดดูหน่อยเธอเอาปลาของฉันไปกินนะฉันชอบมากเลยกลิ่นมันหอมฟุ้งฟิ้งมากฉันน่ะอยากจะให้กำนันน่ะชอบฉันอุ้ยหอมจังเธออยากได้ตอนไหนก็มาบอกฉันได้เลยนะเฮ้ยดีใจจังเลยจันเจ้ารู้สึกว่าคนในหมู่บ้านนั้นเริ่มชอบเธอมากขึ้นเธอเองก็เริ่มยอมรับแล้วว่าคุณยายที่เธอเห็นวันนั้นอาจจะเป็นบรรพบุรุษที่ถ่ายทอดการเป็นปอบให้กับเธอ
ตอนนี้หนูมีเพื่อนเยอะเลยอ่ะดีใจจัง
อ๋อฉันดีใจจังเลยนะที่เธอพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าเธอน่ะเป็นคนปกติเหมือนเราเนี่ยแหละ
จะว่าไปนะฉันได้ยินว่าเธอรักษาคนได้ด้วยแหละเฮ้ยนี่คุยกับฉันก่อนสิหันไปทำไม
นี่เธอไม่ไปทำงานกันบ้างหรือไงฮะเดินป้วนเปี้ยนอยู่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยฉันเป็นกำนันฉันก็ทำงานอื่นอยู่นะไปดีกว่า
เอ้ยกำนันแม็กฉันก็ทำงานอยู่นี่ไงฉันเป็นผู้ใหญ่บ้านเฮ้ยไม่คุยด้วยแล้วอ้าวนี่หลานฉันมาแล้วนะนี่จะว่าไปช่วงนี้น่ะแกคิดเหมือนกันใช่ไหมช่วงนี้น่ะยายผีปอบอันนั้นน่ะมันเอาใจคนอื่นเก่งมากเลยนะฉันเลยอยากหาวิธีไล่มันออกจากหมู่บ้านเราจังเลยนั่นนะสิ
ยายหนูเจ็บท้อง
เอ๊ะหลานฉันเฮ้ยมันต้องโดนผีปอบเข้าแน่ๆเลยอะ
หนูไม่ไหวแล้ว
ไปพาหลานแกไปหาหมอแล้วแล้วเฮ้ยเป็นเพราะผีปอบนั่นแน่ๆเลยอะไปไปไป
เอ๊ะเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยสองยายนั่นอีกแล้วโอ้ย
ยายมาหาหมออะไรเนี่ยก็มาหาหมอผีนะสิคือว่าช่วยหลานฉันด้วยนะ
เจ็บท้องงั้นเหรอเอานี่ไปใส่แล้วกันนะท่าทางจะโดนผีเข้าแล้วสิ
หนูเจ็บท้อง เอ๊ะเอ๊ะทำไมยังไม่หายอีกล่ะเนี่ยโอ้ยยังเป็นอยู่เหรอโอ้ยแบบนี้เนี่ยฉันคิดว่ามันต้องเป็นปอบตัวนั้นแน่ๆคือว่าหมอผีช่วยไปจัดการผีปอบตัวนั้นให้ด้วยนะ
และแล้วคืนนี้ยายแล่มกับยายมีก็ได้พาหมอผีไปจัดการจันเจ้า
เฮ้ยมันอยู่ที่ไหนผีปอบจันเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ๊ะอะไรกันนะเฮ้ยเขาพาหมอผีมาทำไมอะโอ้ยหรือว่าพี่จันเจ้าเป็นผีปอบอีกแล้วเหรอเฮ้ยโหดมากเฮ้ยแบบนี้เขาต้องจัดการพี่จันเจ้าแน่ๆอะ
หมอผีจัดการมันเลยมันทำให้หลานสาวของฉันท้องเสีย
นางผีปอบตัวดีมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
จัดการมันเลยจ้าอะไรเนี่ยตอนนี้ห หมอผีนั้นก็กำลังเริ่มจะจัดการกับจันเจ้า เฮ้จันเจ้าไม่ได้เป็นคนแบบนั้นสักหน่อยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องมีเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันและพวกนั้นหาเรื่องจันเจ้าอีกแล้วหรอเราต้องไปบอกผู้ใหญ่บ้านกับกำนันนะโชคดีที่ชาวบ้านบางส่วนนั้นไม่เชื่อว่าจันเจ้านั้นเป็นผีปอบพวกเขาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับกำนันและผู้ใหญ่บ้านดูเหมือนจะเกิดเรื่องเข้าใจผิดกันแล้วนะแบบนี้เนี่ยเราต้องไปช่วยจันเจ้าดูเหมือนว่าจันเจ้าน่ะกำลังถูกพวกหมอผีรังแกอยู่ไปไป
ไปเลยไป ไล่มันหนีไปเลยไปไป
กำนันจ้าผู้ใหญ่บ้านช่วยฉันด้วยฉันไม่ได้ทำน้องท้องเสียนะ
หนูเจ็บท้องช่วยด้วย
นั่นเห็นไหมเห็นไหมมันเจ็บท้องอีกแล้วอะต้องเป็นมันแน่ๆ
ยายก็ใจเย็นหน่อยยายมีให้ผู้ใหญ่บ้านได้ถามหน่อยนะว่าหนูไปกินอะไรตอนเที่ยงหรือเปล่า
ฮะเออคือคือจะอ้วกจัง
ก็ตอนเที่ยงน่ะหนูกินหอยของยายมีนั่นแหละก็ยายแล่มบอกว่าให้หนูกินได้อะหนูก็เลยกินไปสามสี่คำแล้วตอนนี้มันเจ็บท้องอะ
หอยเหม็นน่ะ
เอ๊ะ
โอ้ยเอาเป็นว่านะผมรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมเธอถึงเจ็บท้องเด็กน้อยเอ้ยก็เพราะว่าหอยมันเน่ายังไงล่ะยายอ๋อแบบนี้ฉันก็เสียเวลานะสิ
เอ๊ะฉันขอโทษจ้ะเอ้า
ยายหนูเจ็บท้องอีกแล้วอ่ะ
เอ้ยมันเป็นเพราะแกเลยยายหมีเอ๊ะทำไมแล้วก็หลานแกกินเองไม่ใช่เหรอถ้าแกไม่เอาหอยเน่ามาขายนะ
ยายหยุดทะเลาะก่อนหนูเจ็บท้องรุนแรงเลยอ่ะ
พวกคุณหยุดทะเลาะกันดีกว่านะหลานของพวกคุณเนี่ยเริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้วนะดูสิงั้นจันเจ้าก็รักษาเด็กคนนี้สิฉันเชื่อว่าจันเจ้าทำได้ฟังฉันนะยายจันเจ้าน่ะเป็นผีปอบแต่ว่าเธอเป็นผีปอบที่รักษาผู้คนเร็วๆรีบตัดสินใจซะ
เอ๊ะ ยายหนูอยากตายหนูไม่ไหวแล้วหนูเจ็บ
ให้ฉันน่ะลองรักษาเด็กคนนี้ดูเถอะนะนะยายนะ
เออคือฉัน
ไม่ต้องอะไรเยอะแยะแล้วรีบไปที่บ้านกำนันแม็กซ์ดีกว่านะและแล้วทุกคนก็ได้มารวมตัวที่บ้านกำนันแม็กซ์
เออเธอรักษาได้จริงๆงั้นเหรอคือว่า
พวกคุณออกไปก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจัดการเองนะ
เออฝากหลานฉันด้วยแล้วกันนะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
หนูน้อยจ๊ะถึงฉันจะเป็นปอบฉันไม่กินเธอหรอกแต่ฉันน่ะจะรักษาเธอด้วยพิธีการรำยายทวดจ๋าตอนนี้ฉันน่ะรับเชื้อสายจากยายทวดมาแล้วฉันจะตั้งใจรักษาให้ผู้คนได้หายป่วยกันทั่วเมืองเลย
โอ้ยหลานฉันจะหายดีหรือเปล่านะอ้าวผู้ใหญ่บ้านอายหลับซะแล้ว
และในคืนนี้ทั้งคืนจันเจ้าก็รำอยู่แบบนั้นซึ่งการเป็นปอบผีฟ้านั้นไม่ได้ง่ายเลยสำหรับจันเจ้าจนกระทั่งรุ่งเช้ามาถึงพิธีการรำก็กำลังสิ้นสุดลงจันเจ้ารำทั้งวันทั้งคืนเพื่อช่วยเหลือเด็กจนกระทั่งเออคือโอ้โหคนมาให้กำลังใจเยอะเลยนะจันเจ้าสู้ๆนะจันเจ้าพวกฉันมาลุ้นช่วยนะออกมาแล้วดีใจจังเลยหลานฉันเป็นยังไงบ้างเหรอจ๊ะจันเจ้า
โอ้ยง่วงจังเลย
เอ้ยนี่ผู้ใหญ่บ้านตื่นได้แล้วหน้าหน้าอายชะมัดเลยอะลูกบ้านกำลังมองอยู่นะเฮ้ยโอ้ยไหนนี่เนี่ยรู้แล้วนะทำไมชอบทะเลาะกับฉันจังเลยฮะเข้าไปดูหลานยายได้แล้วตอนนี้หลานยายปลอดภัยแล้วนะและแล้วหลานยายแลมก็ได้ฟื้นขึ้นมาแถมเธอยังบอกอีกว่า
โอ้เมื่อคืนเนี่ยหนูนอนฝันเห็นแบบว่าได้กินของหวานอร่อยด้วยแล้วตอนนี้หนูหายแล้วเย้
เอ๋อุ้ยต้องขอบคุณจันเจ้าเลยนะเนี่ยเธอทำได้แล้วเก่งมากและในที่สุดหมู่บ้านนี้ก็ยอมรับเธอให้เธอนั้นได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จบแล้วโหทุกคนรู้จักปอบผีฟ้าไหมคะ ดูเหมือนว่าจันเจ้าเนี่ยจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ทุกคนนั้นยอมรับถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะเป็นผีปอบก็ตาม แต่ว่าเธอก็ยอมรับตัวตนตัวเองทำให้เธอนั้นน่ะเอาชนะใจชาวบ้านแล้วก็ได้กลายเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันยังไงล่ะและเรื่องราวของผีฟ้าเนี่ยก็เป็นตำนานจากทางภาคอีสานนะคะ ซึ่งผีฟ้าเนี่ยจัดเป็นผีที่แบบว่าดูแลรักษาคนไข้ให้หายป่วยนะ
ผู้ใหญ่บ้านไอก็เป็นผีฟ้าสินะลากันได้แล้ว
เฮ้ยไหนนี่เนี่ยนะเจอกันเรื่องหน้านะทุกคนเกลียดชะมัดเลยเออคือว่ากำนันแม็กมีแฟนหรือยังจ๊ะ
มีอะไรงั้นหรอคนขายดอกไม้จะมาซื้ออะไรอีกอะ
ก็เปล่าหรอกคือว่าคุณแม็กน่ะมีแฟนหรือยังอะจีบได้ไหมอะ
เอ๊ะหมายความว่าไงอะ
หมายความว่าฉันชอบคุณยังไงล่ะโอ้ตายแล้วหวานแหววเวอร์เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
อิจฉาละสิ